เฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหงม ถาม-ปรับครม.หม่อมเต่า หม่อมราชวงศ์จัตุมงคล โสณกุล ออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ใครจะมาเป็นแทนครับ ตอบ-ถ้าเป็นโควต้าของพรรครวมพลังประชาชาติไทย-ก็ต้องยกให้ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ ตามที่มติพรรคเสนอ แต่ถ้าเป็นของพรรคพลังประชารัฐ นายสุชาติ ชมกลิ่น สส.ชลบุรี มองเก้าอี้นี้มานานแล้วนะครับ จ้องจะปรับปรุงศูนย์ EEC ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยครับ รองรับการลงทุนข้ามชาติและแรงงานที่มีฝีมือระดับชาติครับ โอกาส งาน เงิน รอคนดีคนเก่งพิสูจน์ฝีมือครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหงม นะครับเจ้านาย ปูนปูน